สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเจ๊ตุ๊กซ่าไหระเบิดนะคะ วันนี้เจ๊ตุ๊กซ่านะคะ รู้สึกนอนไม่หลับเลย หลังจากที่จันทร์และพฤหัสนะไปดูเรื่อง อุ้มรักเกมลวงมาค่ะทุกคน โอ้ยเจ๊น้ำตาแตก เจ๊แบบโอ้ตายแล้ว เครียดกับเกี้ยวมาก เกี้ยวของ <laughs> เจ๊แม่นางงูพิษดูดีนะที่นางสู้นางแบบ ต่อสู้แม่เกี้ยวแม่กจมนคนดีของเจ้นะคะ ถึงยังไงนะ ถึงใครจะไปดูมาแล้วหรือยังไงเจ้ก็ขอพูดเถอะ จะหาว่าเจ้เกาะกระแสมันก็จริงอะนะ เจ้ขอเกาะกระแสเกี้ยวหน่อยนะคะ นะ คือ เจ๊อยากให้คะแนนเรื่องนี้นะคะ10 10 10นะคะทั้งทีมงานทั้งตัวนักแสดงนะคะพล็อตเรื่องกินใจเจ้มากเจ้มีความสุขมากที่ได้ดูละครเรื่องนี้แล้วก็เครียด <laughs> เครียดไปด้วยเฮ้ยมันร้องไห้เลยเว้ยมันนึกถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าฉันเป็นกฎชมนน่ะฉันจะทำยังไงฉันไม่เหลือใครเลยทุกคนก็ได้ลูกไป ฉันไม่เหลือใครเลย <laughs> คลอดแล้วยายจิ๋วก็ต้องไปอยู่กับสิบทิศและยายแมงกะพรุนปิ่นปัก ส่วนลูกของเพียงพันแสงแล้วก็ไข่ของฉัน อีเพียงมันก็เจ๊เพียงมันก็ต้องไปเลี้ยงกับบ๊อบ แล้วฉันล่ะฉันจะเป็นแม่ทุนหัวเหรอหรือจะยังไง ฉันไม่เข้าใจเลย แต่ขอ พูดถึงเพลงนี้ก่อนได้ไหม ทำไมต้องเป็นฉัน เพลงประกอบละครอุ้มรักเกมลวง ขับร้องโดยคุณมาเรียมเกล เนื้อเพลงดีมากเลยทุกคน ดิฉันประทับใจมากนะคะซึ่ง มาเรียมเกลเนี่ยนะคะเธอได้แบบว่าพูดถึงเพลงนี้นะคะบอกว่าเพลงนี้สื่อสารแทนเกี้ยว เลิกกับพระเอกก็เลิกไปไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่พอเห็นเขามีความสุขกับคนอื่นเฮ้ย ทำไมมันเจ็บ คงเพราะคิดมาตลอดว่าเขาไม่มีทางรักใครได้เท่าเราอีก แต่สุดท้ายเขาก็ไปเจอคนอื่น กลายเป็นเรายังเจ็บ ยังไม่มีใครเพราะเรายังรักเขารักใครเท่าเขาไม่ได้ อ้าว ทำไมต้องเป็นฉันเจ็บอยู่คนเดียว ความรู้สึกมันเหมือนกับเก็บไว้กับตัวเองไม่ใช่ไม่รู้สึกนะแต่ภาพเกี้ยวเขาสตรองเขาคูลไม่สนใจกับเรื่องแบบนี้หรอกแต่พอกลับบ้านคือแบบหมดสภาพ เราไม่สามารถให้ใครเห็นได้ บางทีเราสตรองแล้วมันต้องใส่หน้ากากให้คนอื่นเห็นว่าฉันอยู่ได้ฉันอยู่ไหว เพลงนี้เลยจะต้องเศร้าค่อนข้างมากในขณะเดียวกันก็ต้องสตรองด้วยมันคือสองอารมณ์ที่ต้องเอามาบวกกัน จะสื่ออารมณ์ออกมายังไงให้คนฟังรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้สตรองนะ ทั้งที่จริงๆข้างในอ่ะเขาพังมาก นี่คือคุณมาเรียมเกรนะคะได้ สัมภาษณ์ที่ความรู้สึกไว้ที่ใต้คลิปเพลงนะคะว่า รู้สึกอย่างไรนะคะกับเพลงทำไมต้องเป็นฉันนะคะ เนื้อเพลงนะคะคนศิลปินที่ร้องก็คือคุณมาเรียมเกรนะคะเนื้อร้องคุณอัจฉริยาดุลยไพบูลย์ทำนองก็คือคุณอัจฉริยาดุลยไพบูลย์เรียบเรียงโดยคุณชลทัศน์ชาญสิริเจริญกุลนะคะ ขอไม่ร้องนะคะเพราะว่าร้องไม่เพราะเหมือนคุณมาเรียมนะคะให้ทุกคนไปเปิดฟังเองนะคะแต่อยากจะยกตัวอย่างเนื้อเพลงนะคะ มันไม่ยุติธรรมสักนิดความผิดฉันคนเดียวใช่ไหม ทำไมถึงต้องมีแต่ฉันที่เสียใจ เธอไม่เห็นต้องเจออย่างฉัน มีแต่ฉันที่ต้องโชคร้ายมีแต่ฉันที่ต้องทนรับทุกอย่าง พยายามอภัยให้เธอแล้วพยายามยินดีกับเธอแล้วแต่ใจมันยังมีบางคำถามที่ฉันไม่เข้าใจ ทำไมต้องเป็นฉันคนเดียวที่ลืมไม่ได้ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ ทำไมต้องมีฉันคนเดียวที่เจ็บทุกครั้ง ที่มองดูเธอรักใคร ทำไมต้องมีแต่ฉันที่จมในเรื่องเดิมๆยังรักใครอีกไม่ได้ เธอออกเดินทางไปแล้วตั้งไกล แต่ฉันยังไม่ไปไหน คงดีแล้วที่เธอเลือกเขาเธอคงรักเขามากใช่ไหม เป็นความรักที่ฉันไม่เคยได้รับมัน จะมีทางให้ฉันได้เดินต่อไหม เป็นไปได้ไหมที่คนอย่างฉัน จะได้มีสักคนที่รักที่ฉันเป็น พยายามอภัยให้เธอแล้วพยายามยินดีกับเธอแล้วแต่ใจมันยังมีบางคำถามที่ฉันไม่เข้าใจ โอ๊ย เฮ้ยฉันกราบอะแต่งได้ยังไงวะโอ้ยแบบ แต่งได้ยังไงอะมันแบบ มันคือความรู้สึกอะทั้งหมดอะ ที่ถ่ายทอดออกมามันไม่ใช่เฉพาะเกี้ยวกชมนนะ มันเกี่ยวกับคนที่แบบเคยมีความรักครั้งเก่าที่มันไม่สมหวัง แล้วเราแบบ เราอยู่ที่จุดเดิมอะทั้งที่ แฟนเก่าเราอะเขาไปไกลเขาไปไหนต่อไหนแล้วอะแต่เรายังไปไหนไม่ได้ ถึงแม้เราจะมีใครใหม่หรือจะไปยังไงเขาก็ยังอยู่ในใจเราโอ้เพลงโอ้ยตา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 ยโอ้ฉัน เนี่ยคือสิ่งที่แบบ อยากจะมาเล่าจริงๆว่าแบบ อาทิตย์ที่ผ่านมานะแบบดูไปก็แบบน้ำตาไหลไปคือรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบคนเรานะคะส่วนใหญ่อะจะมองที่ภายนอกถ้าคนแรงๆคนที่แบบเฮ้ยเสียงดังแบบเด็ดขาดแบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยไอ้นี่แบบหูแรงว่ะแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย คือสังคมอะก็จะคิดว่าแบบ เป็นอะไรที่เป็นคนที่แบบเข้าหายากเป็นคนที่แบบ แข็งเป็นคนที่ไม่น่าคบเป็นคนที่ หาเรื่องก่อนซึ่งมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เลยมันตรงกันข้ามเลยนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในอุ้มรักเกมลวงนะคะซึ่งถึง EP ที่ 20 นี้นะคะเราทุกคนก็เริ่มที่จะเข้าใจแล้วนะคะว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะคะ เกี้ยวเองนะคะก็ด้วยความที่อยากจะไปเคลียร์อยากจะไปขอโทษนะคะที่อาจจะทำให้ปิ่นปักหึงหวง ตัวเองกับสิบทิศนะคะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะ แสดงอารมณ์ในการที่แบบว่าอาจจะโกรธหรือว่าตบโตเกียวไปเกี้ยวก็รู้สึกผิดอ่ะคือในใจเกี้ยวก็ไม่ได้สบายเลยนะคะแล้วเกี้ยวก็รู้สึกว่าแบบบางครั้งการยียวนกวนโมโหของ เกี้ยวเองก็อาจจะทำร้ายจิตใจปิ่นปักให้หึงหวงหรือไม่สบายใจเพราะฉะนั้นเกี้ยวเขาก็ไปขอโทษ แต่สิ่งที่ ปิ่นปักเขาก็โอเคแต่เขาก็คงแบบคือเราอยากให้ปิ่นปักอ่ะ ขอโทษเกี้ยวด้วยอ่ะอยากจะแบบว่าแบบอยากขอโทษอ่ะคือขอโทษซึ่งกันและกันน่ะแต่ปิ่นปักกลับแบบ เหมือน อันนี้ จริงๆนะในความรู้สึกเรานะคนอื่นจะว่ายังไงหรือจะ คือจะแบบทีมปิ่นปักจะเข้าใจว่าแบบจะหึงหวงจะยังไงนั่นคือจริงๆเราเข้าใจตาม ฮอร์โมนหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าคนท้องก็อย่างนี้แหละเฮ้ยแต่เกี้ยวก็ท้องเปล่าอ่ะเกี้ยวยังแบบยังกล้าไปขอโทษอ่ะ แล้วปิ่นก็ควรจะแบบขอโทษเกี้ยวด้วยนะ จริงๆเราคิดว่าฉากต่อไปหรือว่าตอนต่อไปอ่ะ เราอยากให้ปิ่นปักอ่ะขอโทษเกี้ยวอยากจะให้นางสำนึกในสิ่งที่นางทำให้มันเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้น จริงๆอยากจะให้มีฉากนี้จริงๆนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะใน อุ้มรักเกมลวงที่ตอนที่เขาคลอดกันนะคะเรื่องนี้ให้ความรู้มากเลยเกี่ยวกับภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะหรือภาวะ รก ลอกตัวก่อนกำหนดมันเกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากว่าหลายสาเหตุหลายปัจจัยและที่สำคัญก็คือว่าการที่ เกี้ยวมีอุบัติเหตุรถชนค่ะเพราะฉะนั้นท้องเมื่อได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนภาวะ รกลอกตัวก่อนกำหนด และเมื่อมีการเสียเลือดหรือเกิดภาวะ รกลอกตัวก่อนกำหนดเลือดก็จะ เสียเยอะแล้วกลไกการแข็งตัวของเลือดนะคะหรือ DIC ตัวย่อนะคะไป search ในอากูดูนะคะว่าคืออะไรก็คือภาวะกลไกของเลือดผิดปกตินะคะ และตอนต่อไปนะทุกคนยิ่งน่าติดตามมากแต่ขอชม EP ที่ 20 ก่อนนะคะในช่วงที่ เกี้ยวเขามีการเสียเลือดนะคะมีภาวะรกลอกตัวก่อนกำหนดแล้วเกิดภาวะเลือด การกลไกการแข็งตัวของเลือดผิดปกตินะคะที่หมอเจตได้ให้เตรียมเกล็ดเลือดหรือเพลเลตนะคะมาให้คนไข้นั่นคือแบบโอ้เนียนสมจริงแบบว่าโอ้ยเชื่อตามเลยแล้วก็ในกรณีของปิ่นปักที่พอเสียเลือดใช่ไหมคะก็ทำให้ ความดันตกนะคะคุณหมอก็สั่งให้เอาเลือดมาเตรียมให้คุณปิ่นปากหมอจูนก็เอาเลือดมาให้นะคะแล้วจากนั้นเนี่ย คือทุกอย่างมันสมจริงมันเรียวไปหมดคือคนแต่งอ่ะคนแต่งละครเรื่องนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะว่าแบบ คุณก่อนที่คุณจะแต่งอ่ะคุณไป search หาข้อมูลของทางด้านสูตินารีเวชอ่ะว่ามันจะมีภาวะอะไรที่เป็นภาวะแทรกซ้อนของการตั้งครรภ์มีภาวะอะไรที่ ทำให้ น่าวิตกในช่วงที่ คุณแม่ตั้งครรภ์แล้วแบบเขียนได้ดีมากเนื้อหาเป็นวิชาการซึ่งดิฉันอยู่ในกลุ่มทางด้านสาธารณสุขเนี่ยแบบดูแล้วเฮ้ยแบบเชื่อตามแล้วแบบภาวะแบบ DIC อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดิฉันปลื้มมากคือ ทีมงานทำการบ้านดีมากแล้วก็หมอเจตก็ CPR กดหน้าอกนะคะกดหน้าอกได้แบบแขนตึงมาก คือเชื่อว่าเขาเป็นหมอจริงๆอ่ะแล้วหลังจากที่แบบ ก่อนที่คลื่นหัวใจของเกี้ยวอ่ะจะเป็นเส้นราบเรียบเส้นตรงนะคะหรือทางศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าเส้นเป็น asystole ก็คือเส้นราบเรียบคือไม่มีชีพจรแล้วนั่นนะคะหัวใจก็จะเต้นเร็วขึ้นนะคะเป็น sinus tachycardia นะคะ SVT นะคะ ซึ่งในนี้อาจจะไม่ต้องพูดอะไรละเอียดมากแต่ว่า นะคะเข้าใจเลยว่าหัวใจมันเต้นเร็วขึ้นแล้วมันพลิ้วๆแล้วทีนี้พอแบบว่ามันเต้นเร็วมากๆแล้วหัวใจมันก็อ่อนแรงก็พลิ้วแล้วก็หยุดนะคะคือแบบสมจริงสมจังแล้วหมอเจตก็ปั๊ม CPR อุ้ย ชอบมากคือละครเราแบบ หมอเจตคือทุกสิ่งทุกอย่างคือเป็นแสงสว่างของเกี้ยวเป็นแสงสว่างของทีมเกี้ยวคือหลังจากที่พอหมอเจตจะแบบ ช่วยเหลือแล้วจะกลับไปใช่ไหมแล้วคุณหมอจูนเขาก็มาบอกว่าน่าสงสารเธอนะคะเธอนี่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแบบ ไม่เหลือใครอ่ะคือลูกก็ต้องเอาให้สิทธิกับปิ่นปากไป นะคะแล้วลูกที่ปิ่นปากท้องเพียงพันแสงก็เอาไปเลี้ยงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกี้ยวกฎชมนไม่เหลือใครเลยอ่ะแล้วหมอเจตก็อุตส่าห์คือ ยังคิดถึงว่าเฮ้ยแบบอยากจะแบบเข้าใจเกี้ยวอยากให้กำลังใจอ่ะผู้ชายคนนี้จิตใจดีมากเลยนะคะนอกจากเป็นหมอแล้วจิตใจของหมอเจตนี่ยังงดงามมากนะคะไปถ่ายคลิปวิดีโอ น้องทั้งสองคนนะคะเจ้าจิ๋วกับเจ้าตัวเล็กนะคะมาแล้วก็เปิดให้เกี้ยวขนาดเกี้ยวที่นอนไม่ได้สติในห้อง ICU เนี่ยนะคะแต่คุณรู้ไหมคะการที่คนเรานะคะหลับไม่ได้สติหรือคนไข้อาการโคม่านะคะโคม่าหรืออาการหนักนะคะสิ่งที่ร่างกายทำงานอยู่คืออะไรคะ ประสาทหูค่ะประสาทหูคือบางทีนะคะเวลาเราไปเยี่ยมใครที่เขาหมดสติแต่สิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันแล้วนะคะนั่นก็คือ ประสาทหูของคนคนนั้นค่ะเขายังรับรู้นะคะเขายังมีงานวิจัยว่า เก็บตัวอย่างไปนะคะ มีคนไข้อยู่ที่ ICU นะคะ นี่เป็นวิชาการจริงๆนะ คือสลบไปแล้วเขาว่า ประสาทหูเขายังได้ยินนะคะ มีการที่พยาบาลคนหนึ่งอะไปดูแลเขาเป็นเดือนเลยนะ แล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาได้ แล้วเขาก็จำเสียงนางพยาบาลคนที่ไปคุยกับเขาทุกๆวันได้ เนี่ยหมอเจตก็ใช้หลักวิทยาศาสตร์ตรงนี้ว่าถึงแม้เกี้ยวจะสลบเกี้ยวจะไม่รู้ตัว แต่สิ่งหนึ่งที่ยังทำงานอยู่ก็คือประสาทรับรู้ทางหูนะคะ หูเกี้ยวยังได้ยินนะคะ ก็เอาภาพเอาเสียงเด็กร้องเอาอะไรมาเปิดให้เกี้ยวฟังอ่ะ เหมือนแบบเฮ้ยเกี้ยวเธอต้องสู้นะ เพราะว่าถ้าผ่านคืนนี้ไปไม่ได้ก็คือแบบ หมดหวัง เพราะว่าอาการเขาหนักมาก คือกำลังใจคนไข้กำลังใจต้องมาที่หนึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตุ๊กซ่าเรียนพยาบาลนะคะ เห็นตุ๊กเป็นแบบนี้นะคะ ตุ๊กอยากบอกว่าตุ๊กมีความรู้ด้านพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าถ้าคุณมีคนไข้ที่อาการหนักหรือไม่รู้ตัวนะคะ คุณต้องบอกต้องพูดสิ่งดีๆ ให้กำลังใจเขานะคะ ถึงบอกว่าเวลาเราไปเยี่ยมคนไข้หรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามร้องไห้ ห้ามพูดสิ่งไม่ดี ต้องให้กำลังใจ ต้องให้ความ สิ่งที่เขารักสิ่งที่เขามีพลังกลับมาค่ะ อย่างที่หมอเจตทำกับเกี้ยวกับกฎชมนนะคะ คือ อัดคลิปลูกไปให้ดูได้ยินเสียงเด็กร้อง ซึ่งแบบเป็นอะไรที่เกี้ยวรอคอย เป็นอะไรที่ต้องการจะเจอกับจิ๋วกับลูกที่เขาอุ้มท้องมาตลอด 8 เดือนนะคะ ซึ่งแบบ โอ้ยมันเป็นอะไรที่งดงามอะตุ๊กซ่าประทับใจมากนะคะ เจ๊ก็เลยอยากจะมาเม้าท์มอยกับทุกคนนะคะ แบบว่า เนี่ยแบบเม้าท์มอยอยากระบายกับเพื่อนๆน่ะ เพราะว่า อุ้มรักเกมลวงอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะเจ๊ก็ได้ไป 80,000 วิวโอ้ยกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเม้นที่เข้ามาทีมเกี้ยวทีมปิ่นปักทีมนั้นทีมนี้นะคะ หรือจะมาเบื่ออีเจ้ปากแดงนะคะอีเจ้ปากแบบปากน่ากลัวจังปากงั้นอยากงี้นะคะ <laughs> เจ๊ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ ตุ๊กซ่านะคะ ก็อยากจะมาบอกว่าขอฟันธงค่ะ ฟันธงเรื่องนี้นะคะ หมอเจตต้องได้กับเกี้ยวแน่นอนค่ะ หมอเจตคือความหวังของพวกเรานะคะ หมอเจตจะเป็นผู้ชายที่เข้าใจกฎชมน และจะพากฎชมน move on ค่ะ แน่นอนนะคะ ถึงยังไง คิดว่าบทละครมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ช่องวันก็ไม่ทำให้เราผิดหวัง หรือถ้าทำให้เราผิดหวังนะคะ ตุ๊กซ่าไหระเบิดนะคะ จะไป <laughs> ฉันจะไปบุกช่องวันนะ คิดว่านะคะ 99.99 นะคะกฎชมนจะได้กับ หมอเจตค่ะ แต่ตอนที่ 21 นะคะ อาจจะปวดปั่นป่วนปั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าชีปิ่นปักชีก็แบบว่ามีฮอร์โมนของความเป็นแม่ ชีอุ้มท้อง ชีก็รักไง รักน้องนะคะรักลูก ลูกชายก็แบบหูยน่ารักบอบบาง ความเป็นแม่ก็มีฮอร์โมนของความเป็นแม่ ก็จะมีอารมณ์ของการหวง ก็อยากจะดูแลทั้งสอง ไม่อยากจะเลือกใคร อยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนนะคะ ซึ่งมันจะมันมากเลยทุกคนเนี่ยต้องรอลุ้นวันจันทร์นะ โอ้แต่แล้วเสาร์อาทิตย์โอ้ฉันต้องลุ้นอีกแล้วฉันก็เลยมาเมาส์มอย spoil เรื่องนี้กับทุกคนก่อนนะคะ แต่เจ๊ตุ๊กซ่าเนี่ยฟันธงเลยว่าเรื่องนี้ต้องจบแบบ happy ending นะคะก็คือ ปิ่นปักและก็สิบทิศก็ได้เข้าใจกันได้ผ่านมรสุมรักครั้งนี้จนรักกันมากขึ้นได้ลูกสาวเจ้าจิ๋วที่กฎชมนอุ้มท้องให้นี่นะคะ ไปเลี้ยงดูอย่างมีความสุขแล้วก็มี เกี้ยวเป็นแม่อีกคนหนึ่งที่ตั้งครรภ์นะคะส่วนลูกของ เพียงพันแสงกับเกี้ยวไข่ของเกี้ยวนั้นนะคะก็ เพียงพันแสงก็ต้องมาเลี้ยงแล้วเกี้ยวก็ต้องมีส่วนในการเลี้ยงแล้วก็มีคุณหมอเจตมาเป็นพ่อทูนหัวด้วยนะคะเรื่องนี้จบ happy ending แน่นอนค่ะตุ๊กซ่าฟันธงค่ะก็หวังว่าวันนี้นะคะแฟนๆใครที่ยังอารมณ์ค้างนะคะก็มาเม้นในช่องดิฉันได้นะคะขอบพระคุณจริงๆนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะคือดิฉันก็ไปอ่านทั้งเพลงทั้งอะไรอุ้ยกระหน่ำนะคะทุกคนแบบว่าอินเหลือเกินทุกคนแบบทีมเกี้ยวเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นเรามีเพื่อนอีกมากมายนะคะที่บางคนยัง move on ไม่ได้เลยดิฉันก็หวังว่าละครเรื่องนี้จบแล้วนะคะเราก็จะ move on ได้เช่นเกี้ยวก้าวเดินต่อไปค่ะหรือถึงเรายังหาหมอเจตไม่เจอยังไงเราก็มีตัวเรานะคะที่เราต้องรักตัวเองให้มากที่สุดนะคะ รักตัวเองมีความสุขกับตัวเองค่ะบางครั้งการอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะเราอยู่กับตัวเองรักตัวเองอยู่กับลมหายใจอยู่กับสิ่งที่ดีๆทำประโยชน์เพื่อคนอื่น การเสียสละมักสร้างปาฏิหาริย์เสมอเรื่องนี้อุ้มรักเกมลวงก็ได้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับพวกเราทุกๆคน มีความสุขมากค่ะขอบคุณ ดารานักแสดงผู้กำกับช่องวัน 31อย่าลืมติดตามนะคะ อุ้มรักเกมลวงทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา 20.15 น.ทางช่องวัน 31 ค่ะวันนี้ตุ๊กซ่าหายระเบิดต้องขอลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกท่านค่ะ